อย่าเอาคนรักของฉันไปอ้อนวอนเธอ ขอให้เห็นใจผู้หญิงคนหนึ่ง โลกยังมีคนตั้งมากมายอย่ามาเอาคนของหัวใจไปจากฉันเลย ให้นึกเสียว่าสงสารผู้หญิงด้วยกัน
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นเดินอย่างเซินจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินถือกินดาว จนว่าลืมข่าวความหลังครั้งเก่า สาดแต่กี้ละแม่นเอาอย่างทานวัด จึงงามจนย้อยหยาบหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า